สวัสดีค่ะ ดูแม่ลิน แอบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะนอนดีๆลูกคนเก่งพาน้องนอนแล้วเด็กดี พาน้องนอนพาน้องนอนแล้ว อ่ะเตียงไงเตียงพาน้องนอนพาน้องนอน จะเอดูนะคะ พยายามมากมีความพยายามจะพา จอมขวัญนอนนะ <laughs> ขวัญเดินไปดูแล้ว นอนดีๆเตียงเตียงหาแม่ ไหน อากาศดีนะคะวันนี้ อากาศดีมากดูดีดง จะ ขวานมานอนกับพี่แล้วขวาน มาเร็วเร็ว โอ้ดูคุณแม่นะคุณแม่เฝ้า ขวานมานอนกับพี่ครีมเลยขวานเตี้ยงแล้วลูกเตี้ยงให้น้องให้น้องเล่นเร็วจับมือกับน้องแล้วคนเก่ง เตี้ยงเตี้ยงเตี้ยงเลยเตี้ยงเลย จับมือเตี้ยงเตี้ยง นอนลงนอนลง เตี้ยงหาพี่ครีมหาน้องหาน้อง หาดื้อ <laughs> อย่ามามีความพยายามมากนะ ไปพาน้องนอนพาน้องนอน ดีดีดี <laughs> จะลุกไปไหนคะบอกว่าพาน้องนอนดีๆไอ้ยา ตื่นแล้วนะไม่นอนอ่ะความพยายามนะแต่ขวัญไม่นอนนะ รัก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  ชวนกันไปไหนลูก ชวนกันไปเที่ยวไหนอ่ะจับมือน้องหน่อยลูกคนเก่ง อ่ะจับมือจับมือน้องจับมือน้อง <laughs> อ่ะจับมือน้องหน่อยอย่า โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคค่ะเดี๋ยวฟันเดี๋ยวฟัน โอเคค่ะบ๊ายบาย